นัดพบนายกกอล์ฟ
สวัสดีครับ ผมครับนายกกอล์ฟครับ เฉลิมชัยจันแปงนะครับ ครับเผอิญวันนี้นะครับก็ สืบเนื่องมาจากเมื่อวันอาทิตย์นะฮะได้มีเหตุการณ์เนี่ยชาวบ้านได้ร้องเรียนเรื่องน้ำประปาขุ่นนะครับ น้ำประปาเป็นสีแดงนะครับ มานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงพื้นที่นะครับ ไปกับทางทีมงานเรานะครับ เพื่อลงไปหาดูถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมน้ำประปาถึงแดงนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงตามผมมาเลยนะครับ ครับ จุดเด่นน้ำเนาะ
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เรื่องของน้ำขุ่นเนาะก็เกิดจากไอ้ที่ว่าเราอ่ะ
ครับ
ซ่อมเครื่องนะครับ แล้วคราวนี้น้ำอ่ะมันก็เกิดการตกตะกอนเนาะแล้วเวลาเครื่องเราเดินปุ๊บมันก็โชกน้ำตัวนี้ไปใช่ไหมวันนี้พี่ก็เหมือนว่าเมื่อวานเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย
ใช่ครับ มาไล่เส้นท่ออยู่ครับ
พี่ก็ไล่เส้นท่อเดนน้ำแล้ว
ครับผม
แล้ววันนี้เราก็มาเดนซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้แบบว่าไอ้ตะกอนน้ำอ่ะ
ครับ
หรือขี้ดินเนี่ยที่มันค้างอยู่ในท่อเนี่ยเพื่อจะเอาน้ำอ่ะมันออกไป ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติเราเดนน้ำนี้เราเดนกี่วันเราเดนหรือว่ามีวิธีหรือหลักการเดนยังไงที่ว่า วางแผนกับทีมประปาครับ
ของผมวางไว้ในไทม์ไลน์เนี่ยเดือนละครั้งครับนายกครับช่วงเนี่ยช่วงประมาณเนี้ยครับช่วงระยะประมาณ ประมาณ5 วันนะครับว่าจะอยู่ช่วงไหนที่เราจะไปเดนนะครับ
อ๋อก็ อันนี้คือในรอบปกติ
ใช่ครับในรอบปกติ
แต่ว่าถ้าในกรณีที่มีการซ่อมอะไรเงี้ยเราต้องเดนทุกครั้งถูกต้องไหม
ถ้าใช่ครับ
อ่า
ครับ
ครับไอ้จุดเดนน้ำเราวางไว้ตลอดท่อเมนนี้ประมาณกี่จุดอะพี่
ของเราทั้งหมด16 จุดครับ
อ๋อตลอดสาย
ครับผม ใช่ครับทั้งไปที่หมู่หนึ่งด้วยนะครับทั้งหมด
อ๋อ 16จุดก็มีหมู่หนึ่งหมู่สามเอ้ยหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่หก
หมู่หนึ่ง ครับผมใช่ครับ
อ่า ครับ
แต่หมู่หกเอ้ยหมู่หนึ่งจะน้อยหน่อยครับเพราะว่าหมู่หนึ่งจะเป็นท่อ2 นิ้ว
อ๋อ
จะอยู่ที่3 จุดครับ
หมายความว่าเออเอ้ยเช้าถ่ายน้ำดิบให้ผมดูหน่อยน้ำเข้ายังไงสีอะไรน้ำออกสีอะไรเกจแรงดันแต่ละจุดอ่ะเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยของแต่ละหมู่เพราะว่าเราทำงานกันเราแบ่งกันเป็นสี่หมู่อยู่แล้วเนอะของการทำคอลีนะ
ครับผม ครับผม ครับ
เออประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูไอ้ตรง เพราะว่าแบบเหมือนบางช่วงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการซ่อมระบบเนี่ยโอเคเราเดินน้ำอยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยช่วงฝนช่วงอะไรเนี่ยผมกลัวว่าบางครั้งอะระบบประปาเราเวลามันทำงานหนักมันจะเอาน้ำไม่อยู่เราอาจจะเหมือนเพิ่มการโบตัวเนี้ยให้มันทีหน่อยจากปกติเดือนละครั้งก็มาเป็น2
ครับ ใช่
อาทิตย์ครั้งหรือว่า
ครับใช่
2 อาทิตย์ครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ตามความเหมาะสมของปริมาณน้ำดิบที่เข้าอ่ะ
ครับผม
เหมือนเฮ้ยนะปริมาณสีของน้ำดิบอ่ะ
แต่
เดี๋ยวเราลองไปดูเมื่อวานเนาะ บ้านที่เขาน้ำแดงว่า
ครับผม
มันเป็นเพราะคลอรีนเราหรือว่ามีการใช้ประปาภูเขาปนกับคลอรีน
ครับผม
ไอ้ตรงนี้มันใช้เวลาชั่วโมงกว่าเราก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ดูว่าอีกประมาณชั่วโมงประมาณบ่ายโมงก็ได้นะครับบ่ายโมงก็ลองมาดูอีกที ครับเมื่อวานน้ำมันแดงเนาะ
ใช่
ตอนนี้แดงไหม
ถ่ายให้นายกดูเห็นกันเลย
ครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์คือเรามีการซ่อมเครื่องกัน แล้วมีการดึงน้ำนะครับดึงน้ำเหมือนพักน้ำปุ๊บเวลาซ่อมเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บมีการโชกน้ำเวลามันดึงน้ำขึ้นมันก็เหมือนคล้ายๆเหมือนโอ่งใบหนึ่งอะนะคุณบ้า เวลาโอ่งใบหนึ่งเวลาเราแป้งสารส้มปุ๊บ
ใช่ที่แต่ก่อนไปอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยใช่เข้าใจ
แป้ง แต่มันนอนก้นจากไอ้ที่มันนอนก้นปุ๊บมันก็ดัน
แต่ทีนี้ว่าไม่รู้ว่า
เวลามัน อ่า
ล้างบ่อล้างอะไรกันใช่ไหมเพราะเราก็ใช้น้ำเป็นปกติ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ คนสวยเป็นไงเมื่อวานน้ำ เหรอครับเมื่อวานเนี่ยผมก็ถามผู้ช่วยอ้อมผู้ช่วยอ้อมก็ส่งรูปน้ำให้ผมดูผมก็โอเคไงว่าเอ้ยทำไมบ้านผู้ช่วยอ้อมไม่เป็น บ้านครูแนนผมก็โทรเพราะผมดักไว้หมดเลยไงว่าเอ้ย น้ำตรงนี้ครับ
สวัสดีนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคือประเด็นนะครับคุณป้า
อืม
เมื่อวานนะครับก็คือมีการมันเหมือนมีการโพสต์เรื่องน้ำแดงแต่ว่าถามว่าเวลาโพสต์เนี่ยหน้าที่ของผมอะคือผมต้องไล่จี้
จ้ะ
ไล่มาเหมือนมาตามระบบอยู่แล้วเนาะ
อืม
เพราะปกติเนี่ยเช้ามาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ประปานะครับแล้วก็ทางกองช่างเนี่ยเขาจะต้องส่ง เรื่องระบบประปามาให้ดูคุณภาพน้ำมาให้ดูอะไรมาให้ดูแต่มาเอิญเมื่อวานเนี่ยมันเกิดน้ำแดง ประเด็นผมก็เลยตั้งคำถามกับระบบประปาว่ามัน ยังไงอาจจะดูเรื่องของ
ใช่ใช่ค่ะมันไม่เกี่ยว
ระบบน้ำประปา
กับน้ำโคลีนแต่ที่ป้าได้พูดถึงน้ำโคลีนเนี่ยมันก็ไม่ได้แดงมากนะเมื่อวานนี้ป้าก็เปิดเพราะมีคนมาดูมิเตอร์ป้า
อืม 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 ใช่เพราะผมให้พนักงานลงไงว่า
ใช่ ใช่เขามาดูไงป้าก็บอกเอ้งงงๆเนาะเรางงๆ
เออ
เอ๊ะ แล้วก็ลุงเขาก็เปิดเอ๊ะก็ไม่ดำนะจะถามว่าเมื่อวานนี้มันขุ่นไหม
อืม
มันไม่ได้ขุ่นแดงขุ่นคัก มันขุ่นแค่น้ำออกขาวๆเหมือนขุ่นๆเหมือนน้ำทำใหม่อ่ะพูดง่ายๆแล้วมันยังไม่อยู่
อืมอืม ครับ อืมอ่า อืมนะครับก็คือเขาเดือดร้อนนะครับเรื่องน้ำเขาแดงนะครับแต่ผมก็ได้แจ้งมาที่ประปาเรียบร้อยเนาะก็ได้คุยกับพี่แสงพี่แสงก็บอกว่าได้มีการปรับเปลี่ยน
ตัว
อุปกรณ์นะครับบนโรงประปาเรา นะครับแต่ว่าเห็นว่ามันเป็นระยะเวลาสั้นๆก็เลยไม่ได้แจ้งลงมาแล้วมันตรงกับวันอาทิตย์ นะครับมันก็อาจจะไม่น้ำของเราเนี่ยช่วง มันหยุดไปเนี่ยเวลามันกระชากขึ้นมามันก็เลยอาจจะดึงไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็น้ำที่มันค้างท่อนะครับ มันอาจจะดันไปหาที่บ้านเขาไปแล้วแต่ว่าเราเลือกขาดเรื่องการประชาสัมพันธ์ แต่ตอนนี้ผมว่าสั่งรองเต้ไว้เมื่อช่วงเช้าที่เรียกคุยก็จะทำเป็นรายกลุ่มเนาะรายกลุ่มของ ประปาเรานะครับประปาเราแล้วก็ พวกสทที่อยู่ในพื้นที่นะครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่แล้วก็หมู่หก นะครับแล้วก็ดึงผู้ใหญ่ผู้ช่วยเข้ามาแล้วก็สทเฉพาะเนี่ยสี่หมู่เนี่ยเพื่อ ในยามที่เราประชาสัมพันธ์แล้วเขาผู้สูงอายุบางคนเนี่ยบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่น Facebook หรือบางครั้งเขาก็ไม่ได้ดูอย่างน้อยมันก็เป็นการเราก็ลงไปเพื่อแจ้ง ผู้ใหญ่ ผู้ช่วยให้เขารับรู้ว่าหมู่เขาวันนี้มันจะมีการซ่อมเครื่องนะมีการ ท่อมันจะนู่นนะนี่นะเดี๋ยวให้เต้เป็นเหมือนคล้ายเป็นแอดมินนะครับแต่ผมก็เข้าไปอยู่แล้วเข้าไปดูด้วย นะครับส่วนก็คือเช้ามาก็คือส่งน้ำดิบให้ผมดูว่าน้ำดิบเข้ามาสีไหนอะไรยังไงนะครับพี่แสงเนาะเกรดเท่าไหร่เติมสารเคมีประมาณไหนอะไรเงี้ยถ้าน้ำสีนี้เนาะแล้วคุณภาพน้ำออกมาเนี่ยมัน ได้เป็นยังไงเพราะว่าแล้วก็เวรยามเมื่อกี้ลองเต้ได้คุยไปแล้วเนาะ ในการล้างบ่อตกตะกอนบนระบบประปานะครับถ้าทีมงานไม่พอก็แจ้งมาที่รองเต้นะเราอาจจะเอาพวกพนักงานนะขึ้นไปช่วยกันทำความสะอาดล้างหน้าฝนอาจจะทำทีหน่อยเพราะหน้าฝนเนี่ยคุณภาพน้ำมันจะค่อนข้างแย่เมื่อสารเคมีอย่างเงี้ยสารเคมีหน้าฝนเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่แสงบริหารจัดการเรื่องสารเคมีได้เพราะพี่ผ่านมาหลายฝนแล้วนะพอทุกครั้งก็เอาอยู่ครับจากวันนี้นะฮะที่ว่าเราได้ทำการลงพื้นที่นะครับไปคุยนะครับกับคนที่ได้ร้องเรียนขึ้นมาบนเทศบาลเรื่องน้ำนะครับคุณนะครับน้ำสีแดงนะครับแล้วช่วงบ่ายมาเนี่ยเราก็มีการประชุมนะครับประชุมวางแผนกันก็สรุปงานก็จะมีเรื่อง สรุปหาสาเหตุนะครับแล้วก็ วางแผนป้องกันไว้ โดยขั้นแรกเลยนะฮะอันอย่างแรกเลยก็คืออย่างแรกก็คือเช้านะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับ บนระบบประปาเนี่ยถ่ายรูปน้ำดิบปริมาณน้ำดิบที่เข้ามานะครับ การเติมสารเคมีปริมาณที่เติมลงไปนะครับแล้วก็ดู pressure ดูแรงดันจากเกจนะครับแล้วส่วนแต่ละหมู่นะครับของหมู่หนึ่งก็ไปดู เกจแรงดันปลายทางว่าแรงดันเนี่ยปลายทางประมาณเท่าไหร่และตักน้ำนะครับใส่กระป๋องลองส่งมาในไลน์กลุ่มให้ผมดูนะครับทั้งหมู่1หมู่3หมู่4แล้วก็หมู่6นะครับอันนี้คือขั้นแรกนะครับ2นะครับก็วางเวรเรื่องการเดนน้ำจากท่อนะครับที่มันเกิดการตกตะกอนเนี่ย เพิ่มให้มันถี่มากขึ้นเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับกันพวกตะกอนที่มันตกอยู่ใต้ท่อนะครับเพื่อจะเดนน้ำออกนะครับของแต่ละหมู่นะครับที่เราผลิตน้ำ ประปาคลอรีนครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะก็แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะครับว่าผลเนี่ยที่เราทำเนี่ยหลังจากนี้ไปคุณภาพน้ำจะเป็นยังไงนะครับครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านะครับในขณะที่ผมกำลังดำเนินการเนาะแล้วเกิดมีเหตุการณ์เรื่องน้ำขุ่นน้ำไม่ไหลหรืออะไรเนี่ยก็สามารถนะครับแจ้งมาในไลน์ Facebook ของเทศบาลนะครับหรือว่าไลน์ส่วนตัวของผมเองนะครับหรือว่า Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับผมก็ยินดีนะครับจะลงไป ลงพื้นที่นะครับไปตามไปดูนะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ทันท่วงทีนะครับครับขอบคุณครับ
นัดพบนายกกอล์ฟ